แช่น้ำวิธีไหนให้เย็นเร็วที่สุด ผมก็จะทดลองสี่ตัวอย่างให้เห็นชัดๆกันครับ วิธีแรกสูตรตลาดนัดที่คุ้นเคย ใส่เกลือไปสองห่อ มีแค่สองห่อนะ เพราะเกลือหมดพอดี แล้วก็ราดน้ำลงไปในน้ำแข็งเลย ผมก็จะใส่น้ำลงไปสองขวด ขวดแรกก็จะจับเวลาสิบนาที เอาแบบเย็นปกติ ส่วนอีกขวดหนึ่งจะจับเวลา ยี่สิบ นาที ดูซิว่าจะกลายเป็นวุ้นหรือเปล่า วิธีที่สาม ใช้ทิชชู่เปียกน้ำพันไปที่ขวด และนำไปแช่ตู้เย็น จะทำให้เย็นเร็วขึ้นสองเท่า ถ้าเทียบกับไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนอีกขวดก็จะเป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องนี่แหละนำสองขวดนี้ไปแช่ช่องแข็งพร้อมกันและจับเวลา สิบ นาที แล้วมาดูกันครับว่าไหนเย็นที่สุด ระหว่างรอแบตใกล้หมดแล้วลืมสายไว้ที่ทำงานอีก ผมขอแวะซื้อสายชาร์จก่อนไปเจ็ดนี่แหละใกล้ที่สุด เลือกซื้อของ Gizmo นี่แหละ ทนดีสายไม่หักด้วย เพราะ GizmoGadgetIT เพื่อชีวิตดีๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือที่ GizmoShopOnline ก็มีนะครับก่อนจะถึงบ้านก็จะพามาดูชีวิตปลาในโอ่งผมว่าจะสวยเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่า ใช้ซองกันน้ำกับไฟโซลาร์เซลล์ของ Gizmo นี่แหละ มีครบพร้อมถ่ายเลย และนี่คือกุ้งที่เป็นผู้รอดชีวิตจากยำกุ้งเต้น เอาล่ะ ถึงเวลาสักทีมาดูกันครับว่าไหนเย็นที่สุด ขวดแรกก็น้ำอุณหภูมิห้องไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ สิบ นาทีเนี่ย ส่วนขวดที่สองกระดาษทิชชู่ห่อขวด เฮ้ยเย็นขึ้นสองเท่าจริงๆนะ อันนี้ผ่านครับ ส่วนขวดที่สามน้ำแข็งกับเกลือ สูตรเนี้ยบอกเลยว่าเย็นที่สุดแล้ว แต่แนะนำกินกับหลอดนะ เพราะมันแอบเค็มนิดนึง และขวดสุดท้ายก็จะจับเวลาเพิ่มอีกสิบนาที เรามาดูว่าน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งหรือเปล่า เราก็จะทำการคนไปเรื่อยๆให้มันเหมือนกับการเขย่าไอติม คนไปเรื่อยๆจนมันหมดเวลาเนี่ยแหละ จากนั้นก็ลองเท อ้าว มันก็ไม่เป็นน้ำแข็งอยู่ดี อาจจะเพราะใส่เกลือน้อยไป แล้วก็น้ำแข็งน้อยไปด้วยครับ